สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองดัดผมด้วยตัวเองดูนะคะ จะยากง่ายแค่ไหนลองไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราต้องสระผมให้เรียบร้อยโดยที่ไม่ต้องใช้ครีมนวดนะคะ เช็ดให้พอหมาดๆค่ะ และแบ่งผมเพื่อเตรียมที่จะใช้แกนม้วนนะคะ ตอนแบ่งผมเอาที่เราถนัดที่สุดนะคะ ไม่ต้องทำตามในคลิปก็ได้ เดี๋ยวจะไม่ถนัด เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากแบ่งน้อยแบ่งมากเนี่ย แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยค่ะ ต่อมาเตรียมกระดาษพันแกนดัดและหวีหางแหลมไว้เลยค่ะ การม้วนแกนด้วยตัวเองนะคะ หวีผมให้เรียบ ใช้กระดาษพันปลายผม และม้วนเข้ากับแกนได้เลยค่ะ เน้นความเรียบนะคะ จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ และม้วนต่อไปเรื่อยๆ จนครบทั้งศีรษะนะคะ การม้วนแกนเนี่ยต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ถ้ายุ่งก็แกะออกมาม้วนใหม่ได้เลยค่ะ หวีให้เรียบๆนะคะ เพราะความเรียบเนี่ยแหละค่ะจะทำให้ลอนออกมาสวยมาก ม้วนครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งใช้แกนดัดไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ แกนค่ะ ต่อมาเราจะเตรียมการใส่น้ำยาดัดกันนะคะ ทีนี้เราก็ต้องป้องกันด้วยผ้าคลุมให้เรียบร้อยนะคะ เสื้อเราจะได้ไม่เสียหายมากค่ะ ใส่ที่รองน้ำยาดัดผมด้วยนะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยทั่วไปค่ะ ถึงขั้นตอนการลงน้ำยาดัดตัวแรกนะคะ ของเราใช้เป็น Schwarzkopf รุ่น Coral ค่ะ เริ่มลงจากท้ายทอยก่อนเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนทั่วทั้งศีรษะค่ะ สำหรับรุ่นของน้ำยาดัดให้เลือกตามสภาพเส้นผมของแต่ละคนได้เลยนะคะ ของเราเคยกัดเอาไว้เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วอะค่ะ ไม่แน่ใจก็เลยใช้รุ่นตัวที่อ่อนหน่อย เมื่อลงครบทั้งศีรษะแล้วนะคะ เราจะใช้หมวกพลาสติกคลุมให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วใช้ผ้าขนหนูคลุมทับอีกหนึ่งชั้นเพื่อให้อุณหภูมิอุ่นขึ้นค่ะ จากนั้นเราจะพักน้ำยาทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ หลังจากพักน้ำยาไว้ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ให้ล้างด้วยน้ำสะอาดและซับด้วยผ้าขนหนูให้พอหมาดค่ะ อย่าลืมใส่ที่รองน้ำยาด้วยนะคะ เพราะเรากำลังจะลงน้ำยาตัวที่สองกันค่ะ นี่เลยค่ะน้ำยาเบอร์สอง สำหรับน้ำยาเบอร์สองก็จะลงจากไทยทอยจนครบทั้งศีรษะเหมือนน้ำยาแรกนะคะ แต่อันนี้ต้องแบ่งไว้ครึ่งนึงค่ะ เพราะว่าจะต้องลงน้ำยาหลังแกะแกนซ้ำอีกครึ่งนึงนะคะ เมื่อลงน้ำยาครบทั้งศีรษะแล้วเราจะทิ้งไว้แค่ ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ ครบ ห้า นาทีแล้วแกะออกเลยค่ะ ค่อยๆแกะทีละแกนนะคะ ระวังจะเสียเกลียว จริงๆต้องระวังมากเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ พอแกะแกนครบจนหมดแล้วนะคะ เราจะลงน้ำยาซ้ำอีกรอบนึงค่ะ โดยที่ขยำขยำแล้วก็ค่อยๆลงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราลงแรงเกินไปเนี่ยอาจจะมีไอแสบตาเข้าตาได้อันตรายมากเลยค่ะ เมื่อลงน้ำยาครบแล้วเราจะทิ้งไว้เพียง สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาดได้เลยค่ะ อย่าลืมใส่ทรีทเมนต์ด้วยนะคะ เพราะว่าผมจะได้ไม่เหม็นเกินไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้แห้งเองได้เลยนะคะ ห้ามเป่าห้ามไดร์เพราะว่าจะทำให้แกนเสียผมยืดได้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการดัดผมด้วยตัวเอง สำหรับใครที่ลองทำแล้วเป็นยังไงบ้างอย่าลืมแชร์กันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ